พอผมบางเนี่ยมันก็ทำให้เราดูแก่ เล็บก็เปราะบาง แล้วก็ฉีกขาดง่ายมาก สวัสดีค่ะ ชื่อพิรยา อายุ 48 ปี อาชีพปัจจุบันเป็นแอร์โฮสเตส เป็นอาชีพในฝันของผู้หญิงหลาย ๆ คน แต่พอมาเป็นจริง ๆ แล้วไม่ง่ายเลยนะคะ เป็นคนผิวแห้ง แล้วยิ่งพอมาเป็นแอร์เนี่ย เจอสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ผิวยิ่งแห้งมาก ลอกเป็นขุย ๆ เลย ตอนนี้อายุก็จะเข้าเลข 5 แล้ว นอกจากผิวที่แห้งกร้าน ก็เริ่มที่จะมีริ้วรอย แล้วผมนะคะร่วงมาก เวลาหวีผมเนี่ยผมหลุดออกมาเป็นกำๆเลยค่ะ ต้องทำงานใส่ส้นสูงทุกวัน ต้องยืนวันละหลาย ๆ ชั่วโมง ปัญหาที่ตามมาก็คือปวดขา ปวดเข่า ปวดหลัง ใส่ส้นสูงยืนนาน ๆ ไม่ได้เลยค่ะ เป็นอุปสรรคกับการทำงานมาก ๆ เลย เพื่อนแอร์ด้วยกันก็เลยแนะนำคอลลาจีไฟว์เป็นคอลลาเจนของ BSC ติดใจเลยค่ะ เขาบอกว่าคอลลาจีไฟว์แค่ซองเดียวดูแลได้ครบทั้งผม ผิว เล็บ กระดูก ข้อต่อ และแถมยังดูแลสายตาด้วยค่ะ ตอนนี้ทานมาได้ 2 เดือนแล้วค่ะ ผิวชุ่มชื้นขึ้น เวลาอาบน้ำเนี่ยลูบไปเนี่ยรู้สึกเลยว่าผิวลื่น ชุ่มชื้น เวลาดูกระจกนะคะ ก็รู้สึกว่าผิวเนี่ยกระชับขึ้น แล้วก็ริ้วรอยก็ดูจางลง แต่งหน้าก็ติดง่าย ไม่เป็นคราบน้องเห็นลูกผมตรงนี้ไหมคะ เมื่อก่อนตรงนี้ผมบางมาก เดี๋ยวนี้เริ่มมีไรผมอ่อนๆขึ้นแล้วค่ะ ที่ชอบที่สุดตอนนี้รู้สึกว่าใช้ชีวิตได้สะดวกขึ้น ใส่ส้นสูงได้นานมากขึ้น ไม่ปวดไม่เสียวตามข้อเหมือนเมื่อก่อน ก็แค่ฉีก ชง ดื่ม ทานง่ายไม่คาวชอบมากค่ะ